เอาเลยลูกตักเลยแล้วเดี๋ยวตัก
แล้วทำบุญกันแล้ว ตักราดเอาอะไรราดเลย
ตักให้มัคคทายกไปชุดหนึ่งตักให้ตะจวนชุดหนึ่ง ไม่ เอาไปเลยลูก
อัน
ทำไมแม่
นี้เขาจะ
เดี๋ยว
แก่
กิน
กลับบ้านอ่ะ
จังวะ ฮะ เออ
ก็คนแก่เนาะ
นี่แม่ผมครับแม่ ยิ้มหวานๆหน่อย ดูฟันสวยๆหน่อย
ตักอะไรลูกขนมจีนก็มีนะลูก
ขนมจีนก็มี
จ้ะ
อันนี้พามา ฟังพระนะครับทำบุญกลางแจ้ง ที่ชมทานนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆนะ
ยกก่อน ยกให้ไกล
สาธุ
สาธุ
อันนี้คุณแม่
มาทำบุญด้วยกันแล้ว
อุ้ยมือปืน <laughs> อันนี้อะไรมาคุ้มครองพระเหรอครับ
ครบแล้วครบแล้วไอ้เนี้ยเนาะ
น้ำยา อันนี้อะไรครับแม่ครัว
ได้
อย่างนี้ดินี่
อันนั้นแกง ไอ้นั่นแกงลูกชิ้นปลากาย
ลาบ
ต้มจืดขนมจีนน้ำยา
ต้มจืดแต่ไม่เห็นจืดเลย
ตาขาดอีกที
แกงพะแนง ปลากิม อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
บัวลอยอ่ะ
บัวลอยเหรอ เนี่ยเหรอบัวลอย
ลอย เห็นลอยอีก
ไม่เห็นลอยเลยเห็นจมหมดเลย
อีกสามเหรอ
นี่ผักกินกับขนมจีน
น้องเก็บ น้องเก็บน้องเก็บ
แล้วไหนขนมจีนอ่ะ
นั่นนะข้างล่าง
อ๋อมองไม่เห็น นี่ขนมจีน
เอาไปแพ็คที่ยายเตรียมเลยอยู่ไปแพ็คอยู่นะ
อากาศดีครับ ทำบุญกลางแจ้งครับ เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
สองเถาเหรอ
สองตัวมาว่า
ฮะ
สองตัวมาว่า
อะไร78ไง
โอ้โหเฮ้ยเหมือนใจเลย กูจะบอกมึงว่า78
เขานั่งฟังพระกันเรามายืนถ่ายคลิปเขาจะด่าเราเปล่าวะเนี่ย ยิบป่ายเนี่ย โอ้หางานแน่เลย ถ่ายแม่ครัวดีกว่า
ขนมจีนเตรียมขึ้นมาเลยยาย ข้าวใส่ไปยังใส่ข้าวไปมั่งเปล่านะยาย
ไม่ใส่
อ้าว
แต่กับข้าวอย่างเดียว
ทำไมไม่ใส่ข้าวไปล่ะ แล้วพระก็จะไปฉันอะไรเนี่ย
ได้ไม่ได้นะลาบอ่ะ
กี่เถาแล้วที่ไม่ได้ข้าวอ่ะ
ข้าวก็มีแล้วเนี่ย
ข้าวฉันไม่ได้ยินมา ลาบยัง
ยังไงเนี่ยเอาไปเลยเนี่ย
ไม่เหลือลาบอ่ะ
ลาบใส่ไปแล้ว ขาดข้าวขาดขนมจีน
ถึงที่จะถึง
อ๋อเซเมนโต
ข้าวเถา10เถา
แค่นี้เหรอข้าว
เพราะมีขนมจีนพอมีขนมจีน
อากาศดีมากเลยครับ อากาศเย็น
เอาไปเป็นหัวเขามันก็จะไม่งง
ประเคนนะประเคนแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็
เอาใหม่
ตักให้ตาด้วย
เดี๋ยวเราให้พระกินก่อนเดี๋ยวเราค่อยฉันที่หลัง
เดี๋ยวตักให้มรรคทายกด้วย
ไอเวนนรกแดกหัวแล้ว
ยังมีแต่นี่เมาเอาถัง
เอาเดี๋ยวมาใหม่
ยังไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวตักไว้ให้
ยังไม่ได้เหรอ
เนี่ยฟังตาเดี๋ยวไปฝากน้ำ
ยังไม่ได้เลยไหม
หนูเอาอะไรลูก ข้าว เอาเลยลูกตักเลยแล้วเดี๋ยวตักไปให้ชุดหนึ่งมัคทายก
แล้วทำบุญกันแล้ว ตักราดเอาอะไรราดเลยลูก
ตักให้มัคทายกไปชุดหนึ่งตักไว้ให้ตะจวนชุดหนึ่ง
อ๋อ
ไม่เอาไปเลยลูก
อันนี้ อันไหนอันนี้เขาจะ
ทำไมแม่แก่
เดี๋ยวเอากลับ
กิน
จังวะ
บ้านอ่ะ
ฮะ
ใส่
เออ
ก็คนแก่เนาะ
นี่แม่ผมครับแม่ ยิ้มหวานๆหน่อย
ใส่ไปสิลูก
ดูฟันสวยๆนะ
ตักอะไรลูกขนมจีนก็มีนะลูก
ขนมจีนก็มี
ยอด
จ้า
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวตักสองชุดคนขับรถชุดหนึ่งมัคทายกชุดหนึ่ง
เออเออ
อ่ะขอลาบ
อันนี้เขาจะราดกินมา
ขนมได้ไปยัง
ยัง
เอาให้เขาให้ครบ เอามาตักเอาเลยลาบอร่อยลูก
ที่เหลือกินนะเดี๋ยวเลี้ยงวัดเสร็จไม่ต้องบอกนะพวกเราอ่ะ ขนมจีนอย่าลืม
จ้าจ้า
พระก็ฉันอยู่นะครับ
กินให้อิ่มนะ นี่สวัสดีพี่พี่สวัสดี ไปนั่งเลยพี่สุ ไปนั่งก่อนพี่สุ อันนี้ให้ใครเนี่ยนั่งไปนั่ง
บรรยากาศดีครับฉันเยอะๆครับผม
เนี่ยนั่งเสื้อ
กับข้าวเราเยอะ
แล้วไหนอ่ะ
อ่ะ
แล้วตังยา
เอาเปล่าสองชุด ให้มาทายกชุดหนึ่งแล้วก็คนขับรถชุดหนึ่ง
น้ำยาไม่มีใส่แล้ว
น้ำยานี่ไง
ไม่มีอะไรใส่
อ้าว
แหมรุ่นนี้ทำไมนั่งท้องเพียบ
แล้วมันมีอะไรบ้างไงนั้น
โอ้โหพะแนงหมดนะครับพะแนงขายดี
ข้าวนะมีข้าวมีแกงมีขนม แล้วก็มีลาบ แล้วก็มี
เดี๋ยวน้ำยาใส่ถุงไป
ต้มจืดน้ำยาใส่ถุงไปแล้วกัน
ถ่ายแม่ดีกว่า
แม่สวยถ่ายเลยลูก
น้ำยาใส่ถุงมา
เป็นไงโอ้โหผ่องจริงเลย
ใส่ถุงไปในขนมจีน
ตักแกงอะยิ้มด้วยดิ เออ
อายฟันลูก
แม่ อายทำไมล่ะ
น้ำเอาใส่
เราใส่รีเทนเนอร์มาไม่ต้องอายหรอก
น้ำเนี่ยลูกแก้วอยู่ในนั้นอ่ะ เฮ้ยมึงก็เอาน้ำแข็งเขามึงสินั่งเป็นคนคุยถอกเลย
แข่งก็มี
อ้าวหายแล้วอัดวิดีโออยู่
บอกน้ำก็มั่งสิ